สวัสดีครับกับผมนายวิรชัยกุยคำครับประธานอถลตำบลป่าแมตนะครับวันนี้จะมาเล่านะครับไลฟ์สไตล์นะครับการขับเคลื่อนนะครับการจัดการขยะชุมชนและสิ่งแวดล้อมในตำบลป่าแมตของเราครับผมผมในฐานะประชาชนเครือข่ายอถล ในพื้นที่ได้ขับเคลื่อนการดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนโดยได้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆจากตัวผมในครัวเรือนเริ่มต้นจากการคัดแยกในบ้านสอนลูกหลานให้รู้การคัดแยกขยะ การใช้ประโยชน์จากขยะเช่นการจัดทำถังขยะเปียก ใช้ทิ้งเศษอาหารในบ้านกับผมได้ลงพื้นที่รณรงค์พร้อมกับเครือข่ายให้ทุกครัวเรือนมีการจัดทำถังขยะเปียก จนทำให้ตำบลป่าแมตขับเคลื่อนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การทำกิจกรรมเหล่านี้ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนเครือข่ายอถลจึงมีแนวคิดในการขยายเครือข่ายพัฒนาตำบลป่าแมตให้น่าอยู่โดยผ่านกิจกรรมหน้าบ้านน่ามองมีภาคีเครือข่ายต่างๆได้มาร่วมด้วยช่วยกันเช่นโรงเรียนบ้านสุพรรณคุราชวิทยาเทศบาลตำบลป่าแมตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแมตกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มสตรีและบริษัทไทยเชียร์ไลท์จำกัดซึ่งเป็นเอกชนมีแรงงานต่างด้าวมากกว่า สี่ร้อย ชีวิตโดยทุกภาคส่วนได้ช่วยกันขับเคลื่อนการดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนโดยผ่านนวัตกรรมที่เรียกว่าห้าร้อยปฏิบัติจัดการการคัดแยกขยะที่ต้นทางร้อยบ้านโดยเริ่มจากคนในครัวเรือนให้มีการสอนการคัดแยกขยะ ร้อยต้นทางเน้นทุกบ้านต้องร่วมกันคัดแยกขยะ ร้อยแนวคิดเป็นการร้อยเรียงแนวคิดทำให้เกิดธรรมนูญหมู่บ้านที่ทุกคนร่วมปฏิบัติ ร้อยตาวิเศษดวงตาทุกดวงในชุมชนได้ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนได้สะอาดน่ามอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่จนประสบผลสำเร็จภายใต้นวัตกรรมสูตรห้าร้อยปฏิบัติจัดการยังมีการจัดทำกิจกรรมต่างๆเช่นการเชิญชวนพี่น้องในชุมชนใช้ถุงผ้าลดการใช้ถุงพลาสติกการนำปิ่นโตไปวัดทำบุญในวันพระการทำธนาคารใบไม้ลดปัญหาการเผาวัชพืชการทำน้ำหมักรักโลกการจัดตั้งธนาคารใบไม้การจัดตั้งธนาคารขยะกับผมได้รณรงค์ให้มีการออมขยะและนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชนการนำขยะมาประดิษฐ์เป็นของใช้เช่นการทำดอกไม้ขึ้นจากสลากกินแบ่งรัฐบาลการนำเศษใบไม้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เครือข่ายในการป้องกันไฟป่าและหมอกควันลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กิจกรรมการตั้งด่านจุดตรวจเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่การนำเครือข่ายอถลทำแนวป้องกันและควบคุมไฟป่าในพื้นที่ กับผมในฐานะประชาชนเครือข่ายอถลในตำบลป่าแมตได้ริเริ่มนวัตกรรม ห้าร้อย ปฏิบัติจัดการการคัดแยกขยะที่ต้นทางให้เกิดขึ้นในตำบลป่าแมตเป็นแห่งแรกที่ต่างจากพื้นที่อื่น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเกิดจากพลังความร่วมมือของเครือข่ายอถลตำบลป่าแมตและพลังเครือข่ายความร่วมมือของพลเมืองรักสิ่งแวดล้อมที่ช่วยกันขับเคลื่อนการทำงานจนประสบผลสำเร็จ โดยการขับเคลื่อนการทำงานภายใต้ทฤษฎีหลักการ สาม อาร์ และใช้สูตร ห้าร้อย ปฏิบัติจัดการมาปฏิบัติ จนทำให้ขยะกำพร้าที่ไม่มีผู้ดูแลพร้อมที่จะนำไปทิ้ง กลายเป็นขยะที่มีพ่อมีแม่ผู้ครอบครองและนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ในครัวเรือน และชุมชนในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และส่งผลให้ตำบลป่าแมตเป็นเมืองสะอาดน่าอยู่และที่สำคัญ เราต้องการที่จะพัฒนาให้เกิดศูนย์การเรียนรู้เป็นแหล่งโรงเรียนต้นแบบในการบริหารจัดการขยะ เป็นแหล่งศึกษาดูงานทั้งภายในชุมชนและภายนอกชุมชน และต้องการที่จะเผยแพร่สูตร ห้าร้อย ปฏิบัติจัดการในการบริหารจัดการขยะให้กับพื้นที่อื่นไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป